นี่เห็ดนางนวลค่ะ
เห็ดนางนวลไม่เคยกินเลยอ่ะเป็นยังไงอ่ะมันรสชาติต่างยังไงอะครับพี่
ค่ะสวย มันก็อร่อยอ่ะ
มันสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
เออเห็ดนางนวลอันนี้เห็ดอะไรพี่
เอ๊ะวันนี้ไม่มีเห็ดหัวลิงให้ดูขอเห็ดหัวลิงหน่อยสิคะ
เห็ดหัวลิงอีกนะเนี่ย
เห็ดหอมค่ะชิตาเกะ
อ๋ออันนี้เห็ดหอมแล้วเนี่ยครับ
หนูนี่ชิตาเกะอันนี้เห็ดโคนค่ะ
อ๋อเห็ดโคน
นี่ดูเนี่ย
แต่แบบว่าแบบ
เนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นแล้วก็หอมด้วย
ใช่
หอมเห็ดอ่ะ
มันสดอ่ะ
อันนั้นเป็นเริ่มเลยเห็ดออริจิอันนี้ที่แบบเรากินกับพวกแบบว่าสุกี้อะเนาะพี่เนาะ
ลินจิค่ะ ใช่
ย่างกินเนี่ยอันนี้เห็ดอะไรอีกครับพี่
นี่ลองทายดูปุยฝ้ายหัวริงหรือเห็ดหิมะ
เห็ดหิมะ เออมันเหมือนมีขนๆนะพี่เนาะ
เมื่อกี้เห็ดสดใช่ไหมคะ
ครับ
ปริมาณต่อวันเราจะแบ่งไว้ขายให้นักท่องเที่ยวใช่ไหมคะส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งไว้แปรรูปนี่ก็จะเป็นเห็ดโคนดองซีอิ๊ว
อืม ครับ อ๋อเห็ดโคนดองซีอิ๊ว
นี่ค่ะเห็ดโคนดองซีอิ๊ว
อุ้ยอย่างนี้แบบทานกับข้าวต้มตอนเช้าเนาะ
จ้าบมาก
โอ้ยจามมากเลยอ่ะ เออเออเออ
อันนี้เห็ดโคนญี่ปุ่นดอง3รส
อืม
นะคะ
มีเป็นแบบสิบสิบรสเลยนะพี่
อันนี้เป็นเห็ดหอม
พี่ทำเองหมดเองคิดสูตรเองป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดอ่ะ generation นี่ทำตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยป่ะครับ
เปล่าค่ะพี่เป็นคนมาซื้อที่ที่นี่เริ่มจากเรา
พี่ทำเองตั้งแต่3 ปีที่แล้ว4 ปีที่แล้วคนเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตายแล้วมันใหญ่โต60 กว่าไร่อย่างเงี้ย คือแรงบันดาลใจเกิดจากอะไรอ่ะ
พอดีแฟนพี่ชวนมาเที่ยวที่นี่พอดีพี่เขา
อ๋อฮะ
search ในเน็ตว่าอุณหภูมิเฉลี่ยองศา25 องศาต่อปีอากาศดีเขาก็เลยชวนพี่มาพอมาปั๊บแฟนก็เลยลองซื้อเสร็จ
อ๋อฮะ
ลองเพาะเห็ด
อืม
แต่จริงๆธุรกิจของพี่อยู่กรุงเทพพี่ทำพวกโทรศัพท์มือถือนำเข้าถือ
และอีท่าไหนถึงมาทำเกี่ยวกับธุรกิจแบบพวกเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้ได้ครับพี่
ก็ตกหลุมที่นี่มั้งคะ
ตกหลุมรักธรรมชาติเนาะอากาศที่นี่ดีอ่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำพริกนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นพวกน้ำพริกเห็ดเห็นไหมคะ
อันนั้นแปรรูปเป็นแบบต้นๆอันนี้เป็นเห็ด
น้ำพริกเผา
อัน
ทุกอย่างคือเราใช้เห็ดในการแปรรูปหมดเลย
น้ำพริกตาแดงอันนี้นรก
นรกเผาตาแดงเผ็ดมากตาแดงเผ็ดน้อยแล้วก็ น้ำพริกกะปิเห็ดหอม
โอ้โห กิน
ปริมาณต่อวันในการผลิตนะคะ250 ขวด ต่อหม้อ
250ขวดต่อวัน
ต่อหม้อวันละ 2 หม้อก็วันละ 500 ขวด
เอาต่อหนึ่งหม้อ วันละสองหม้อเพื่อทำใหม่ๆสดๆเลย
ใช่ค่ะ
และนี่คงเป็นอีกหนึ่งมุม private ที่เราจะพอยืนอยู่ได้เพราะว่าบริเวณฟาร์มพี่เนี่ยคนเต็มไปหมดผมอิจฉามาก
อ่าค่ะ
ยิ่งกว่าขนมที่เขาต่อคิวกันซื้ออีกนะพี่นะ
ค่ะ
อยากให้แนะนำด้านหลังนี่คืออะไรครับพี่เต็มไปหมดเลยครับ
บริเวณนี้จะเป็นบริเวณ snack ของเห็ดนะคะ
ครับ
ขนมจีนไอติมน้ำเห็ด
ครับ
ลูกชิ้นเห็ดแล้วก็เห็ดเฟรนช์ฟราย
ครับ ยำเห็ดตะกี้ก็เห็น
ยำเห็ดลาบเห็ด
โอ้เรียกได้ว่าบางที
เดี๋ยวพี่ให้กินหูฉลามเห็ด
หูฉลามเห็ดดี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 
เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ
เอาอย่างนี้พี่ถ้าเกิดสมมติว่าท่านผู้ชมสนใจเวลามาเที่ยววังน้ำเขียวและอยากแวะมาที่ฟาร์มของพี่เนี่ยจะแวะมาได้ที่ไหนยังไงบ้างครับกี่โมงตั้งแต่กี่โมง
ค่ะ โอ้ฟาร์มจะเปิดตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ครับ
นะคะอยู่ที่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมในเว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆผมแนะนำว่าให้มาตั้งแต่เช้าเลยผมว่าอยู่ได้ทั้งวันน่ะแล้วก็แบบผมเห็นขนมจีนแล้วโอ้โหน่ารับประทานมากเลยเวลามื้อเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวขอชิมจานใหญ่เลยนะครับพี่ก่อนจะจากลากันไปต้องขอเคล็ดลับในการทำงานของพี่พานิดนึงว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะจริงใจค่ะทุกอย่างที่เราทำนะคะต้องเป็น อืม
ความออกมาจากใจเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลิตสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้าเหมือนกับเรารับประทานเอง
ใช่ค่ะต้องคิดซะว่าเรารับประทานเอง
เนาะ แล้วโอกาสหน้าถ้าเกิดมาวังน้ำเขียวอีกมาแน่นอน
โอ้ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็มีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกเช่นเคยแต่ตอนนี้ขอตัวไปรับประทานขนมจีนก่อนครับ ไปกันเลยครับ